สันติสุขทุกวันเวลา อยู่ที่ไหน เราได้รับกันหรือไม่ ปัญหามาจากอะไร ทำไมคริสเตียนส่วนมากทุกวันนี้จึงไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสันติสุขทุกวันทุกเวลานาทีได้ เรารู้นะครับว่าพระบัญญัติใหม่ของพระเยซูคริสต์นะครับ หนึ่งในเก้าประการแรกของคุณสมบัติแห่งประชากรแห่งราชอาณาจักรสวรรค์ ก็คือการมีสันติสุขทุกวันเวลานาทีหรือการอยู่ใน ความชื่นชมยินดีกับพระเยซูคริสต์ และจิตใจเรานะครับได้รับการพักผ่อน แต่ถามว่าทำไมทุกวันนี้เราแบกภาระหนักกันมากนะฮะแบกภาระหนักเรื่อง การรักษาพระบัญญัติ แบกภาระหนักเรื่องชีวิตครอบครัวการเงินการงานเศรษฐกิจปัญหาบ้านเมือง คือความวุ่นวายทั่วโลกมันมันทำให้เรามีผลกระทบนะครับ ชีวิตคริสเตียนของเราจึงดำเนินอยู่ ในความไม่สะดวกแล้วก็ไม่ราบรื่นแล้วก็เราขาดสันติสุขชีวิตเราก็ขึ้นลงขึ้นลง การเชื่อฟังพระเจ้าก็ดีบาปดีบาปนะครับไปจนตาย ถามว่าสัญญาของพระเยซูอยู่ที่ไหน ว่ากันว่านะครับคริสตจักร ก็ไม่ต่างไปจากโรงละครโรงใหญ่ที่ผู้เชื่อมากมายคือ นักแสดงละครนะครับ ใครที่เล่นบทบาทได้ดี ตีบทแตกนะครับก็เป็นพระเอกหรือเป็นผู้ชอบธรรม ในคริสตจักรแล้วก็มีตำแหน่งใช่ไหม คือทุกวันนี้นะครับคริสเตียนพวกเรา สวมหน้ากากเข้าหากันนะฮะหรือหน้าซื่อใจคดนะครับเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่เจตนากระทำ แต่มันจำเป็นใช่ไหมกลัวไม่มีใครนับถือไม่มีใครยกย่องให้เกียรติเรา ไม่มีใครเลือกเราหรือใช้เราในคริสตจักรนะครับ และในที่สุดนะฮะสังคมคริสเตียนทั่วไปทุกวันนี้จึงกลายเป็นคริสเตียนศาสนา เราไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นคริสเตียนศาสนาพระเจ้านะครับไม่เคยมีพระประสงค์ที่จะก่อตั้งศาสนาคริสต์นะฮะแต่เราผู้เชื่อนะครับทำให้คริสตจักรของพระเจ้าสังคมคริสเตียนกลายเป็นศาสนาไปนะครับ แล้วก็คริสเตียนพวกเรานะครับกลายเป็นคริสเตียนดารานะฮะก็คือหน้าซื่อใจคดแสดงละคร ในขณะที่อยู่ในโบสถ์แล้ว ตัวจริงของเราไม่ใช่พระเอกนะและคริสเตียนนะครับพวกเรากลายเป็นคริสเตียนที่ตายแล้วคริสเตียนชาวโลกคริสเตียนที่เป็นอุ่นๆคริสเตียนฟาริสีคริสเตียนมากมายหลายประเภทนะครับที่ทุกวันนี้เราไม่ได้เป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เราก็พยายามเราก็รักพระเจ้าใช่ไหมสาเหตุที่คริสเตียนนะฮะ ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าสู่การพัฒนาชีวิตสู่พระลักษณะของพระเยซูคริสต์ เนื่องจากว่า คริสเตียนไม่มีโอกาสได้เข้าสู่การ sanctify sanctify ก็คือการแยกออก การแยกออกก็คือการชำระนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า sanctify หรือ transform นะครับเป็นความหมายเดียวกันเป็นคำที่คล้ายๆกันนะฮะ และ ได้ความหมายของภาษากรีกนะครับ sanctify หรือ transform นะฮะคือ เปลี่ยนชีวิตจิตใจของเรา เปลี่ยนความชอบธรรมของอาดามของเรา เปลี่ยนการกระทำของเรา คุณสมบัติของเราให้กลายเป็นนะครับให้กลายเป็น คุณสมบัติและความดีความชอบธรรมการสำแดงชีวิตใหม่ ซึ่งพระวิญญาณนะครับพระเยซูคริสต์ในสภาพของพระวิญญาณที่ทำแทนเราทำอยู่ในเราและสำแดงออกมา ให้โลกเห็นพระองค์ผ่านเรานะครับ สามขั้นตอนของการ sanctify หรือสามขั้นตอนของการชำระให้เรากลายเป็นคนใหม่ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือ sanctified by the blood หรือการชำระโดยพระโลหิตนะฮะ การชำระโดยพระโลหิตคริสเตียนทุกคนเราได้รับแล้วนะครับเราได้รับแล้ว โรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งนะครับกล่าวว่าเราได้รับการชำระโดยทางความเชื่อเรากลายเป็นคนบริสุทธิ์แล้วนะครับ justified by faith ก็คือพระเจ้าชำระเราแล้วโดยทางความเชื่อและ พระโลหิตนะครับเป็นเหตุให้พระเจ้าชำระเรา สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดใช่ไหม เรากลายเป็นคนใหม่แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ผ่านไปนะครับ ลูกาบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองนะครับเราได้สวมเสื้อที่ดีที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์ในสภาพของบุคคลนะครับที่เข้ามาอยู่กับเราอยู่ในเราและปกปิดเราเป็นเสื้อที่ให้เราสวมใส่เพื่อทุกครั้งที่พระเจ้าพระบิดามองมาที่เราก็เห็นพระคริสต์นะครับนอกจากนี้นะครับเราได้บังเกิดใหม่และเรากลายเป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อนะครับ เมื่อเราเกิดในอาดามเรากลายเป็นคนบาป เมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระคริสต์เรากลายเป็นคนชอบธรรมไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติไม่ได้เกี่ยวกับการเชื่อฟังนะครับการที่เรากลายเป็นคนชอบธรรมเนี่ยเพราะเหตุการได้บังเกิดใหม่ในพระคริสต์นะครับเราเกิดเก่า เกิดในอาดัมเป็นคนบาปเราเกิดใหม่เกิดในพระคริสต์ เป็นคนชอบธรรมนะครับโรมบทที่ห้าข้อสิบสอง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดครับ สรุปนะครับ การชำระของคริสเตียนนะครับพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เราได้รับการชำระสามแบบสามขั้นตอนด้วยกัน แต่เนื่องจากว่าคริสเตียนทั่วไปนะครับส่วนมากทุกวันนี้ได้รับการชำระเพียงแต่ ขั้นตอนแรกเท่านั้นนะฮะคือเมื่อเราเชื่อเราก็ได้บังเกิดใหม่เราได้รับการชำระโดยพระโลหิตทุกคนนะครับ ทุกคนที่เชื่อพระเยซูและได้บังเกิดใหม่อย่างแท้จริงเขาได้รับการชำระโดยพระโลหิตแล้วนะฮะ และการชำระ ขั้นตอนที่สองก็คือการชำระด้วยพระคำพี่น้องคริสเตียนส่วนมากเลยนะครับไม่มีโอกาสได้เข้ามาถึงการชำระแบบที่สองและแบบที่สาม การชำระแบบที่สองนะครับก็คือ sanctified by the word นะครับคือการชำระ ด้วยพระคำของพระเจ้านะฮะ การชำระด้วยพระคำของพระเจ้าหมายความว่ายังไงคืออะไรการชำระด้วยพระคำของพระเจ้าก็คือการตีความหมายพระคำของพระเจ้าที่ถูกต้องตาม ความหมายที่แท้จริงจากพระเจ้านะฮะ ไม่ใช่การตีความหมายของเราเองนะครับ เราจะเห็นว่านะครับแต่ละคริสตจักรมีเชื้อยีสต์เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้สามถังแล้วเต็มไปหมดเลย เมื่อเชื้อยีสต์นะครับเข้ามาผสมกับแป้งสดๆนะฮะเรากินเข้าไปเราอ่านเรารับรู้เราเรียนรู้เข้ามานะฮะปรากฏว่ามันทำให้เราโตไม่ได้นะครับเราจะไม่สามารถเข้าสู่พระลักษณะของพระเยซูคริสต์การเปลี่ยนแปลง transform sanctified หรือการเปลี่ยนใหม่จิตใจใหม่ชีวิตใหม่จะมาไม่ถึงมาไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าพระคำพระเจ้าเนี่ยถูกผสมด้วยแป้งด้วยเชื้อยีสต์นะครับ และเมื่อเรากินเข้าไปชีวิตของเราก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ พี่น้องสังเกตใช่ไหมครับว่าคริสตจักรเรามีกี่คนนะฮะที่มาถึงจุดที่เป็นผู้ชนะที่มาถึงจุดที่มีชีวิตใหม่อย่างแท้จริงนะครับ เราก็ทำดีเราก็มีดีอยู่บ้างแต่เมื่อถึงเวลาที่เราเกินทนนะครับมันก็จะระเบิดใช่ไหมหรือการเสแสร้งแกล้งทำการแสดงละครในคริสตจักรเราดูไม่ออกนะฮะบางครั้งเราดูไม่ออกว่าใครเข้มแข็งใครอ่อนแอแต่ส่วนมากเนี่ยเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์และถ้าเราได้เรียนบทเรียนนี้นะครับบทเรียนแห่งฝ่ายวิญญาณบทเรียนที่ ลึกซึ้ง เราจะสามารถสังเกตได้เราดูออกนะครับยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดนะครับพระเยซูตรัสว่าขอพระบิดาชำระเขาด้วยพระคำของพระองค์เพราะว่าพระคำของพระองค์เป็นความจริง หมายความว่ายังไง หมายความว่านะครับการตีความหมายพระคัมภีร์ที่ผิดนะครับเราจะมาไม่ถึงการชำระเราจะมาไม่ถึงการเติบโตนะฮะชีวิตจิตใจใหม่จะมาไม่ถึงเรานะครับผมและพระเยซูยังตรัสอีกนะครับว่า พระคำของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เราเป็นอิสระนะครับ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงนะครับและความจริงจะช่วยให้เราเป็นอิสระนะครับ ยอห์นบทที่แปดข้อที่สามสิบสองครับปกติแล้วนะครับถ้าหากพระเจ้าเปิดตาเราเราตีความหมายพระคัมภีร์ถูกนะครับเราเข้าใจพระคำพระเจ้าถูกต้องตามความหมายของพระเจ้าไม่ใช่ความหมายของเราคิดเองตีความหมายเองเข้าใจไปแบบนี้แบบนั้นนะครับ เราจะมาถึงสันติสุขได้ทุกวันเวลานาทีนะครับ สันติสุขแรกก็คือความสงบจิตใจความสงบภายในจิตใจเราที่ไม่กลัวพระเจ้าอีกแล้วก็สันติสุขต่อมาก็คือเกิดมีอาการชื่นชมยินดีในพระเจ้านะฮะ แต่ทุกวันนี้ผู้เชื่อมากมายนะครับทั้งผู้รับใช้ภายในคริสตจักรทั่วไปนะฮะ เราทำงานหนักมากเพื่อที่จะได้สันติสุขมานะครับต้องอดอาหารอธิษฐาน ตื่นแต่เช้ามืดเฝ้าเดี่ยวต้องทำอะไรต่อมีอะไรมากมายเพื่อที่จะได้สันติสุขและการเชื่อฟังพระเจ้านะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยพระเยซูก็สัญญาแล้วใช่ไหมว่าผู้ที่มาหาเรานะครับ ภาระหนักก็จะหมดไปเราแบกภาระเบาไม้กางเขนนะครับก็เบานะฮะ เราก็จะได้รับการพักผ่อนจากพระเจ้า แต่ชีวิตของเรายังมาไม่ถึงจุดนี้นะครับมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่สามสิบสามนะครับกล่าวว่าผู้หญิงเอาเชื้อยีสต์นะครับเข้ามาผสมกับแป้งสดๆนะฮะ จากนั้นก็ฟูขึ้นกลายเป็นสามถังนะครับ คำอุปมาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับพี่น้องคริสเตียนส่วนมากเข้าใจผิดคิดว่า คำอุปมาเรื่องนี้เป็นเรื่องของการขยายตัวหรือเจริญเติบโตของคริสตจักรแท้ที่จริงแล้วไม่ครับผมถ้าหากเราดูคำอุปมาตั้งแต่มัทธิวบทที่สิบสามนะครับบทนี้นะฮะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสุดท้าย เราจะพบว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีและโดยเฉพาะนะครับในข้อที่สิบสามคือเรื่องผู้หญิงเอาเชื้อยีสต์เข้ามาผสมกับแป้งสดๆแป้งล้วนๆนะฮะ เราจะพบว่าอันนี้เป็นสิ่งไม่ดีนะครับเชื้อแป้งนะครับพระเยซูสอนให้สาวกนะครับระวังเชื้อนะครับเชื้อแป้งเชื้อยีสต์นะฮะ ของพวกฟาริสีแล้วก็ ผู้หญิงก็คือผู้นำผู้รับใช้นะครับเราจะเห็นอีกตอนหนึ่งที่พระคัมภีร์กล่าวถึงผู้หญิงในพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับบทที่สองนะครับ เราจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือ ครูสอน นักเทศอาจารย์ศิษยาภิบาลใครก็ตามนะครับที่มีโอกาสได้แบ่งปันเทศนานำคำสอนเนี่ยเข้ามาในคริสตจักรเพื่อเลี้ยงดูคริสตจักรแต่ปรากฏว่านะฮะถ้าหากเราแปลผิด เราจะเอาเชื้อยีสต์นะครับเข้ามาผสมแล้วให้พี่น้องคริสตจักรกิน ผลที่ออกมาก็คือเราเห็นกันทุกวันนี้ใช่ไหม คือชีวิตไม่ได้รับการเติบโตทุกวันนี้นะครับมี commentary นะครับหรือพจนานุกรมหรือการตีความหมายการแปลพระคัมภีร์มีหนังสือมากมายหลายร้อยเล่มนะฮะเพื่อให้เราเลือกใช้นะครับแต่ปรากฏว่านะครับเชื้อยีสต์เต็มไปหมดเลยนะครับเราคิดว่าคนนี้ก็แปลดีคนนั้นก็ตีความหมายถูกนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเรามาดูนะครับเราจะเห็นว่ามีการแปลผิดมากมายแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ถกเถียงกันนะฮะทุกวันนี้แต่ละคณะนิกาย สาขาหน่วยงานคริสตจักรมากมายนะครับถกเถียงแล้วก็ขัดแย้งอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปเนื่องจากการตีความหมายหรือการเข้าใจพระคัมภีร์นะครับที่ไม่เหมือนกัน ปัญหาที่ตามมานะครับก็คือสมาชิกโบสถ์แต่ละโบสถ์นะฮะ แต่ละคณะตกเป็นเหยื่อของคำสอนปลอมตกเป็นเหยื่อของการตีความหมายที่ผิดสุดท้ายเราจะเห็นนะครับว่าคริสเตียนทุกวันนี้กลายเป็นศาสนาคริสเตียนทุกวันนี้ตกจากพระคุณตกขอบนะฮะ และที่สำคัญที่สุดนะครับคริสเตียนทุกวันนี้ไม่มีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงหรือการได้รับจิตใจใหม่ โรมบทที่สิบสองข้อสองนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ด้วยการรับการเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับความคิดใหม่นี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะเปิดให้เราพระเจ้าจะเปิดตาเราให้เราได้เห็นความสว่างเห็นความรู้ที่ ลึกลับเห็นความรู้ที่ เป็นปริศนาเห็นความรู้แห่งสติปัญญาของพระเจ้าที่ซ่อนไว้นะฮะ ซึ่งพระเจ้าทำไมต้องซ่อนไว้ล่ะพระเจ้าซ่อนไว้จากคนที่หยิ่งคนที่ไม่ถ่อมนะครับ ในโลกนี้นะฮะคริสเตียนมากมายรักพระเจ้านะครับคริสเตียนส่วนมากรักพระเจ้ากันหมด บางคนก็รักมากบางคนก็รักน้อยนะฮะแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับคือทุกคนรักพระเจ้าก็จริงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ถ่อมแท้ใช่ไหมครับ คนที่ถ่อมแท้เนี่ยมีน้อยมากครับ เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าต้องการผู้ที่จะครอบครองร่วมกับพระเยซูนะฮะในยุคใหม่ยุคหน้านะครับและชั่วนิรันดร์นะครับ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ถ่อมแท้ถ่อมจริงๆนะครับไม่ใช่แค่พูดนะฮะใครก็พูดได้ใช่ไหมขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะเข้าสู่การชำระแบบที่สองนะครับนอกจากเราได้รับการชำระโดยพระโลหิตแล้วนะฮะขอให้เรามีโอกาสได้เข้าสู่ การชำระแบบที่สองก็คือการชำระด้วยพระคำของพระเจ้านะครับเมื่อเรารับการชำระด้วยพระคำของพระเจ้าเราตีความหมายพระคัมภีร์แบบใหม่เราเข้าใจถูกต้องนะฮะ แล้วต่อจากนี้ไปผมจะอธิบายว่าเมื่อเราได้รับการชำระด้วยพระคำนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะเห็นความหมายพระคัมภีร์ยังไงเราจะเข้าใจเรื่องยุคเรื่องชีวิตเรื่องพระบัญญัติใหม่พระบัญญัติเก่าเรื่องการดำเนินชีวิตในยุคพระคุณเป็นยังไงนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับคริสเตียน ซึ่งทุกวันนี้นะครับพี่น้องคริสเตียนส่วนมาก หลงยุค ดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระบัญญัติเดิม แต่ไม่รู้ตัวนะครับ พวกเราก็ยังทำกันไปทำกันอยู่นะทุกวันนี้นะครับไม่รู้ตัวและถ้ามีใครมาบอกเรา สิ่งที่ถูกต้องเราก็บอกว่าคนนั้นเป็นคนเป็นพวกเทียมเท็จใช่ไหม การชำระด้วยพระคำ เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับถ้าหากเราได้เข้าสู่การชำระนี้นะครับ เมื่อเราพบความรู้สติปัญญาของพระเจ้าที่ซ่อนไว้นะครับที่ครบบริบูรณ์นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะได้เข้าสู่การชำระด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระเราหรือ sanctified เรานะครับ การเปลี่ยนแปลงการ transform หรือการเปลี่ยนนะครับ จิตใจที่เราเคยใช้ของอาดัมอยู่ ความรักที่มีขีดจำกัด ความดีความชอบธรรมที่ตายแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะหมดไปก็จะถูกแทนที่ด้วย ความดีความชอบธรรมที่มีชีวิตอยู่ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณแห่งพระคริสต์ที่อยู่ในเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่จำเป็นมากสิ่งที่สำคัญมากที่คริสเตียนส่วนมากทุกวันนี้ไม่มีโอกาส ได้รับก็คือการชำระด้วยพระคำนะครับ การชำระด้วยพระคำคือการเข้าใจความหมาย คือการได้รู้แผนการน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา และการงานของพระเจ้าในแต่ละยุคนะครับ